ครับ
วันนี้มันมีประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์เมื่อวานกวินให้สัมภาษณ์ที่
ครับ อืม
ช่อง3นะครับนั่นก็คือมีประเด็นที่ถูกหยิบนำมายกมาพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของการที่เขาบอกว่า
ครับ
เขาอยากจะย้ายไปทีมไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในไทย
ครับ
ในเอเชียหรือว่าในยุโรปก็ตาม
อืม ครับ
ขอเพียงแค่มีโอกาสได้ลงเล่นเท่านั้นเองทีนี้
ครับ อืม
แนวโน้มที่กวินจะย้ายออกจาก OHL หรือว่า OH Louvain มีโอกาสมากน้อยขนาดไหนเรามาคุยเรื่องนี้กันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ อ่ะก็ในมุมผมนะพี่ปูกวินแน่นอนว่าเรื่องฝีมือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แต่การไปอยู่ OH Lower ในช่วงเวลา4ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีแรกกวินได้รับโอกาสเยอะแต่ว่า ด้วยอาการบาดเจ็บด้วยการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายหลายๆอย่าง3ปีหลังเนี่ยกวินเงียบกริบเลย
อืม
กวินไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลย ดิวที่แล้วกวินเกือบกลับมาในเมืองไทยทั้งการท่าเรือหรือว่า
ครับ
เมืองทองแต่ว่าสุดท้ายดิวล่ม มาถึงวันนี้
อืม
กวินประกาศชัดเจนพี่ปูว่ากวินต้องการหากลับมาลงสนามอีกครั้งแล้วเพราะว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไร การได้เป็นนักเตะเนี่ยการเป็นนักเตะอาชีพเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการลงสนามเช่นเดียวกันเราทำงานถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จัดรายการหรือว่าเราไม่ได้เขียนข่าวอะไรเงี้ยอันนี้มัน
อืม
ก็ถือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ละเช่นเดียวกัน
ครับ
กวินต้องการลงสนามแต่ ทำยังไงให้กวินลงสนามพี่ปูแน่นอนว่าต้องย้ายทีมวันนี้
ครับ
ส่วนหนึ่ง ถามว่าง่ายไหมกวินจริงๆแล้ว ตั้งแต่ pre-season ที่ กวินมาดิวกับเมืองทองหรือว่าดิวกับการท่าเรือ ถ้ามันจะจบเรื่องง่ายๆ กวินเอาอะไรตั้งพี่ปู
อืม
อย่างที่กวินบอกถ้ากวินเอาการลงสนามตั้ง
ครับ
กวินได้ย้ายแน่นอน 100% ด้วย
อืมอือฮึ
แต่สอง ถ้าตอง และเอเย่น
ครับ
เอาค่าเหนื่อยตั้ง
อืม
มาชั่วโมงนี้ที่เมืองไทยหาทีมลำบากมากๆพี่ปู
ที่จะจ่ายค่าเหนื่อย เงินขนาดนี้เหรอ
ที่จะจ่ายค่าเหนื่อยระดับนั้นคือ
อืม
ที่ OH Rover มันหลักล้านอยู่แล้วสูสีล้านหรือว่าพอเสียภาษีแล้วอาจจะได้หลักล้าน
อืม
คือรับเงินเข้ากระเป๋าต่อเดือนเนี่ย
ครับ
สมมติสัก7หรือ8หลักอ่ะ ก็ 9 แสนล้าน
อืม
8-9 แสนล้านหนึ่งประมาณนี้รวมกับค่าอื่นค่าหลายๆอย่างค่าโฆษณาค่าอะไรรวมๆแล้วประมาณหลักล้าน
อืม
4 ปีเนี่ยกวินรับมาตลอด แน่นอนว่าเป็นมูลค่าที่สูงมากแต่สวนทางกับการลงสนามพี่ปู มาวันนี้กวินบอกว่าอยากลงสนามถ้าอยากลงสนาม
อืม
กวินจะมาหารายได้ประมาณนี้กับสโมสรอื่นในยุโรปหรือในเมืองไทย
อืม
ผมมั่นใจว่า
อืม
ทำไม่ได้
อือฮึ อ่ะแต่ถ้า
เช่นเดียวกัน ครับ
อือฮึอ่ะเชิญอีกนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
เช่นเดียวกันถ้า เปลี่ยนแปลงอยากลงสนามผมว่าในยุโรปคงยากเกินไปละ ในเจลีกก็ได้พิสูจน์แล้วว่า มันก็ยังยากอยู่ถ้ากลับมาเมืองไทย ถ้าลด เหลือ เศษ1/3อาจจะมีโอกาส
อืม
แต่ถ้าสูงกว่านั้น
ครับ
คงลำบากพี่ปู
อ่ะแต่ทีนี้ถ้าโยมองว่าตองจะต้องลดเงินเดือนเราต้องมองย้อนกลับไปว่าเวลามีการดีลกันเรื่องจะซื้อขายตัวผู้เล่นต่างๆนานามันจะต้องประกอบไปด้วย3ฝ่ายนะครับหนึ่งก็คือ
อืม ครับ ครับ
ฝ่ายสโมสรต้นสังกัดเองซึ่งวันนี้ก็คือ OHL นะครับหรือว่าทาง King Power นั่นเองนะครับคุณต๊อปนะครับอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาอันนี้คือปาร์ตี้ที่1นะครับปาร์ตี้ที่2ก็คือกวินนะครับกวินหรือเอเย่นส่วนตัวของเขานะครับและปาร์ตี้ที่3ก็คือ
ครับ อืม ครับ อืม
ทีมที่จะซื้อนะครับทีนี้ถ้าเรามองมุมนี้นะครับต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทาง King Power หรือว่าคุณต๊อปเนี่ยได้เปิดโอกาสให้กับกวินมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะการ ไปเล่นให้กับคอนโซลซัปโปโรนะครับพอไปเล่น
ใช่ครับ
OHL ไม่มีโอกาสได้ลงนะครับคุณต๊อปก็รับฟังกระแสแล้วก็รับฟังตัวของกวินว่าเขาต้องการเล่นแบบนี้นะครับก็เลยปล่อยให้มาอยู่กับซัปโปโรนะครับโดยที่ในการมาอยู่กับซัปโปโรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ซัปโปโรก็ไม่ได้จ่ายเต็มนะครับถ้าเท่าที่เข้าใจนะ
ครับ ใช่ ครับ
ทางนู้นก็อาจจะช่วยจ่ายบ้างนะครับในบางส่วนขณะเดียวกัน
ครับ
กวินตอนนี้ก็มีสัญญาอยู่กับ OHL นะครับถ้าสมมุติว่าจะมีทีมจากเมืองไทยไปยืมนะครับ หรือ วันนี้เนี่ย ถ้าจะซื้อขาดเนี่ย มันก็เหลือสัญญาอีกประมาณสักปีหนึ่งผมว่าประมาณปีหนึ่งนี่นะฮะ มันก็น่าจะ
ครับ
แทบจะไม่เอาเลยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งรู้สึกว่าคุณอัยวัฒน์จะบอกว่า ไม่เอาค่าตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่
ของไปด้วย
ใช่ครับพี่ปูใช่ใช่
เพราะฉะนั้น เนี่ย เรื่องเงินเนี่ยมันไปได้สองทางหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่า
ครับ
OHL ปล่อยยืมนะครับเขาก็อาจจะช่วยจ่ายส่วนหนึ่งถ้ายังยึดในสัญญาอยู่ว่าสัญญาเงินเดือนสมมติว่าล้านหนึ่งเนี่ยนะครับ OHL จ่าย
ครับ
500,000 สมมตินะมัน ก็วินวินทั้งคู่นะ
อืม
OHL เองก็ลดรายจ่ายตรงนี้ไปก็เหลือแค่
ครับ
500,000 ทางนี้จ่าย 500,000 นี่มันจะไหวอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เรื่องแบบนี้ผมว่ามันก็ต้องคุยกันนะครับที่สำคัญก็คือ
คือ
ตัวตองเองเนี่ยก็ถ้าอยากเล่นจริงๆก็ต้องเข้าไปคุยนะครับผมว่ามีทีมในเมืองไทยอย่างตอนนั้นเนี่ยมันไม่น่าพลาดกันไปตรงที่ว่าดิวระหว่างเมืองทองกับท่าเรือเนี่ยนะครับจริงๆแล้วทั้งสองทีม
ใช่
ต่างก็ต้องนะฮะแต่มันไปกักกันที่ท่าไหนนาทีสุดท้ายก็เลยต้องกลับไปที่เบลเยียมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับพี่ปูพอมาอีกมุมหนึ่งมันเป็นอย่างนี้พี่ปู
อืม
OH Lower เนี่ยแน่นอนว่าพอทางเขาบอกว่าถ้าได้เนี่ยเขาไม่คิดค่าตัวพอไม่คิดค่าตัวเขาก็ไม่อยาก
อืม
จะต้องจ่ายละ500,000 500,000เขาบอกว่าถ้าปล่อยปล่อยได้เลยเขายินดีจะ
อืม
ตัดสัญญาให้เลย ตัดสัญญาให้กับทีมใหม่สมมุติว่าตัดสัญญาให้กับทีมในเมืองไทย
ครับ อืม
ทีมในเมืองไทย
อืม
ก็ต้องมาจ่ายเต็มแล้วล่ะแต่ว่าจ่ายเต็มในเรทไหน
ครับ
ก็ตามที
อืม
500,000กับตำแหน่งผู้รักษาประตูวันนี้
อืม
แล้วกวินไม่ได้ลงมา3 ปีพี่ปู
ครับ
แพงไหม สมมติครึ่งครึ่งอ่ะ
อืม
ก็ยังถือว่าแพงนะพี่ปูกับเศรษฐกิจ
ครับ
โควิด -19 แบบนี้ ซึ่ง
อืมอืม
ถ้าตองบอกว่าพร้อมไปทุกที่ผมเชื่อว่าตองไปในเมืองถ้าสมมติว่าเมืองไทย
ครับ
ทุกสโมสรยินดีต้อนรับเอางี้ดีกว่า แต่
อืม
ถ้าพอเห็น budget แล้วเนี่ย ก็
อืม
ก้มหน้า อืม
อ่ะเอาละเราก็หวังว่ากวินเองนะครับจะหาโอกาสในการลงเล่นให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับด้วยการ มี solution มีทางออกอื่นๆให้กับทีมที่ต้องการจะได้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ก็ดีเรื่องของสัญญาก็ดีนะครับซึ่งทางOHL
ครับ
เขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าทางออกเรื่องรายได้ก็เข้าใจในตัวตองอีกนะครับว่า
ครับ
มันจะต้องสมกันพอสมควรนะครับแต่ว่าจะทำเป็นแบบไหนมันก็อยู่ที่การพูดคุยนะครับซึ่งในการพูดคุยเนี่ยมันก็มีทางออกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการยอมลดลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้ลงสนามมาพิสูจน์ตัวเองก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มี คือชื่อเก่าๆเนี่ยโอเคมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่ล้างสนามไปนานก็เพียงแค่กลับมาพิสูจน์ตัวเองใช้เวลาสั้นๆนะครับแล้วก็ค่อยขยับแก๊กกลับไปอีกอันนี้ก็เป็นทางออกที่ น่าจะลงตัวกับทุกฝ่ายเหมือนกันนะครับ